สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้พี่ชู มี วิธีพับปลายขากางเกงยีน ที่มันยาวไป พับแล้วดูไม่หนา มาแนะนำเพื่อนๆในช่องนะครับ เรามาดูกันทุกคน ปกติกางเกงถ้ามันยาวไปเนี่ยนะครับ เรา วิธีพับแบบเดิม เราก็จะพับแบบนี้นะครับ ก็คือม้วนขึ้นสองทบแบบนี้ ลักษณะการพับเนี้ยจะทำให้กางเกงมัน ดูหนานะครับ พอดูหนามันจะดูไม่สวยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ชูมาสอนวิธีการพับอีกแบบหนึ่งครับ ในขั้นแรกเราจะดึงพับกางเกงมาให้มันสูงแบบนี้นะ เรากะความยาวของกางเกงให้มันพอดีนะครับ แล้วเราก็จะจัดทรงมานิดนึงนะครับ เราก็จะพับไปอีกชั้นหนึ่งลักษณะนี้เออ นะครับ ถ้าเราพับ ลักษณะนี้นะครับ รอยพับของกางเกงนะครับ มันจะดูบางกว่า แบบแรก นะครับ แต่จริงๆการพับมันสามารถพับได้สองแบบนะครับ แล้วแล้วแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะครับ แต่ส่วนพี่ชูบอก ที่พี่ชูแนะนำเนี่ย มันจะพับแล้วเนี่ย มันดูไม่หนา มันจะดูบางๆแบบนี้นะครับ กางเกงรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Midnight นะครับ สิบสี่ ออน ของ แบรนด์ The Passion นะครับ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ก็จะพับอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ แรกๆมันจะจัดทรงยากนิดนึง พอเราพับไปแล้วเนี่ย เราจัดทรงดีๆนะครับ มันจะ ดูบางกว่ารอบแรกนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปมันมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมฝากแชร์นะครับ